เปิดภาพวินาทีแฟนใหม่ โอ๋ ภัคจีรา ทำสิ่งนี้ให้ถูกดูแลดุจเจ้าหญิง รักใหม่แฮปปี้ เรียกแฟนได้เต็มปากเต็มคำแล้วล่ะค่ะ สำหรับความรักของนักแสดงพิธีกรสาว โอ๋ ภัคจีรา กับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง เบียร์ สรณัฐ สันหิรัน วิวัฒน์ ดีกรีทนายความ ที่พักหลังนี้ตัวติดหนึบ ไปไหนไปกันด้วยกันตลอด ดูแลเอาใจใส่เก่ง วาสนาดีจริงๆยิ่งล่าสุดโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักที่สาวโอ๋แชร์ผ่าน ไอ จี Story แฟนหนุ่มนวดขาให้ ด้วยความรักความทนุถนอม หลังเดินช้อปปิ้งมาเหนื่อยๆ โอ้โห ทำบุญวัดไหนถึงได้แฟนดีขนาดนี้นี่แม่